มาถึงเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนกันบ้าง เรื่องไข่ไข่
ครับ
ล่าสุดเขาบอกว่าไข่เป็ดเนี่ยราคาสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ
อืม
ราคาไข่เป็ดหน้าฟาร์มรายใหญ่นะครับในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาตอนนี้ทราบว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นตามกลไกตลาดนะครับด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นสภาพอากาศ สภาพแวดล้อม และการตีตลาดของไข่เป็ดจากภาคกลาง ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจราคาไข่เป็ดหน้าฟาร์มรายใหญ่ที่ช่อทิพย์ฟาร์มไข่เป็ดสดสงขลาตำบลปากแตระนะครับอำเภอระโนดซึ่งเป็นฟาร์มเลี้ยงเป็ดในระบบมากว่า สิบ ปี โดยเลี้ยงเป็ดไข่นะครับพันธุ์กากีแคมเบลนะครับเป็นเป็ดไข่เชิงการค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยได้ดี ผลผลิตไข่เป็ดส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้เป็นส่วนประกอบของขนมไทย แล้วก็แปรรูปเป็นไข่เค็ม โดยเมื่อช่วงเดือนแรกนะครับที่ลงเนี่ยเป็ดจะให้ผลผลิตไข่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงไปอีก สอง เดือนก็จะให้ผลผลิตไข่เป็ดอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลี้ยงเป็ดไข่ หนึ่ง ปี แปด เดือนต้องมีการปลดระวางนะครับเพราะผลผลิตไข่เป็ดที่ได้เนี่ยก็จะมีคุณภาพที่ลดลงเปลือกไข่จะบางไม่เหมาะกับการนำมาแปรรูปทำไข่เค็ม
ครับ อืม
โดยฟาร์มจะส่งขายอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แล้วก็ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
สำหรับราคาไข่เป็ดที่ปรับสูงขึ้นในขณะนี้นะครับ คุณช่อทิพย์สุวรรณวงศ์เจ้าของช่อทิพย์ฟาร์มไข่เป็ดสดสงขลาบอกว่ามาจากปัจจัยที่เป็นไปตามกลไกตลาดครับ ประกอบด้วยค่าอาหารที่ปรับราคาสูงขึ้น จากเดิมกระสอบละ สี่ร้อย กว่าบาท ตอนนี้ปรับขึ้นเป็นกระสอบละ หกร้อย กว่าบาทแล้วนะครับ ทำให้ผู้เลี้ยงแบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ไหว เลี้ยงน้อยลง ส่งผลให้ไข่เป็ดเนี่ยขาดตลาด กระทบผู้ประกอบการแปรรูปไข่เค็มพ่อค้าแม่ค้าต่างก็ต้องแย่งกันซื้อไข่เป็ดจากฟาร์ม เพื่อป้อนให้กับลูกค้าและผู้บริโภคนะครับ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าบางรายก็นำไข่เป็ดมาจากภาคกลาง มาจำหน่ายที่ตลาดในพื้นที่ เพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่า เนื่องจากภาคกลางจะนิยมเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง ให้เป็ดหากินเองอาหารเองนะครับ แล้วก็มีต้นทุนค่าอาหารและค่าขนส่งที่ถูกกว่า เนื่องจากบริษัทอาหารเป็ดเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะนิยมเลี้ยงแบบในระบบนะครับ ซึ่งให้อาหารเต็มที่และมีอาหารเสริมเปลือกกุ้งที่มีอยู่ในพื้นที่ด้วย ประกอบกับมีค่าขนส่งที่สูง เพราะว่าต้องสั่งอาหารเป็ดมาจากภาคกลาง ทำให้ราคาไข่เป็ดภาคใต้มีราคาแพงครับ
อย่างไรก็ตามขณะนี้ราคาไข่เป็ดภาคกลางก็มีการปรับราคาขึ้น แล้วก็แพงกว่าไข่เป็ดภาคใต้แล้วนะครับสำหรับราคาไข่เป็ดหน้าฟาร์มเบอร์ใหญ่ราคาแผงละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท หรือฟองละ สี่บาทแปดสิบ สตางค์ส่วนราคาท้องตลาดฟองละ ห้าบาท สามสิบ สตางค์ไข่เป็ดเบอร์สองแผงละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เบอร์สามแผงละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนราคาในท้องตลาดจะอยู่ที่ประมาณแผงละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท จากการคาดการณ์ถ้าผลผลิตไข่เป็ดสาวนะครับออกมาจำนวนมากจะทำให้ไข่เป็ดล้นตลาดแล้วราคาก็จะปรับลงครับ